ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็น บอร์ดเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา บอกนะครับหรือว่า แนะวิธีการนะครับ แยกว่าตัว opto เสียหรือว่าตัวสายลาย เสียนะครับ ลายขาดนะครับ ระวังบอร์ดเสียหรือว่าสายลายมีปัญหานะครับ อาการก็คือมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ หรือว่า ตัว pressure เอ้ยไม่ใช่ตัว pressure ตัว solenoid valve น้ำเข้าเนี่ยไม่ทำงานหรือว่า ตัวเดนน้ำทิ้งไม่ทำงานนะครับ อาการตัวเนี้ยมัน สายลาย สายไฟนะครับ เส้นลายเส้นหลัก ขาด ก็ เป็นอาการนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ แล้วลองถอด เดี๋ยวลอง เปิดทำงานปกติให้ดูก่อนก็ได้ นะครับ เปิดเครื่องนะครับ ออโต้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวนี้เนาะน่าจะเห็น เป็น หลอดไฟนะครับกระพริบซ้ายขวานะครับ แล้วก็น้ำเข้านะครับ ตอนนี้น้ำเข้าอยู่นะครับ หลอดตัวนี้ เดี๋ยวผมลอง สมมติว่าสายลายมีปัญหาสายลายขาดนะครับ เส้นสีเหลืองตัวนี้นะ ดึงออกนะครับ มันก็จะดับนะครับ เดี๋ยวผมลองในโหมดของ ลองใหม่ ออโต้นะครับ โอเค สตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทแล้วเนี่ย ปกติตัวมอเตอร์ต้องหมุนละนะครับ พอมอเตอร์หมุนเช็คน้ำเนี่ย เช็คน้ำเสร็จนะครับ น้ำเข้าต้องติดแล้วนะครับ ถ้าสายลายขาดนะ มันก็จะไม่ติดอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าสายลายมันขาดเนี่ย มันก็จะติดนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันกับอาการ opto เสียนะครับ opto เสียก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับ opto เสียก็จะไม่ติดเหมือนกัน ปุ่มกดได้เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้ นะครับ เช็คได้ยังไงนะครับ โอ้ ลมแรงมากนะครับ เช็คได้ยังไง จะบอกว่า ตัวสายชุดเซ็นเซอร์ตรงเนี้ย สาย ประตู ลองเปิดฝาเรียกอะไรให้เราเปิดฝาประตูเนี่ย ออกนะครับ เปิดฝาประตูออก ไม่ใช่เปิดฝาประตูนั่นแหละ นะครับ แล้วให้เรากด play นะครับ กด play ดูนะครับกด start นี่แหละ ถ้ามันขึ้น DC นะครับ กด play แล้วถ้ามันขึ้น DC นะครับ ตัว Opto ไม่เสียนะครับ ตัว Opto ไม่เสีย เส้นลาย Opto ไม่ขาดนะครับ Opto ไม่เสีย มันจะไปมีปัญหาเรื่องสายลายนะครับ สายไฟลายขาดหรือว่าสายไฟลายมีปัญหานะครับ เปิดประตูนะครับ แล้วกด play ดูนะครับ ดูนะ ถ้าปิด ประตูก็คือ เดี๋ยวนะมันจะงง ก็คือ ถ้าปิดประตูเนี่ย มันจะทำงานปกตินะ อันนี้ผมต่ออยู่นะครับ สมมุตินะ ฟังอีกทีนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าสายลายขาดนะครับ สมมุติว่าสายลายขาด อาการมันจะเป็น แบบนี้นะครับ ให้เราเปิดประตูนะครับ แล้วกด play กด start นะครับ ตัวแจ้งเตือนมันจะขึ้นว่า DC นะครับ คืออาการเนี้ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ที่ว่าเส้นสายลาย จะมีปัญหานะครับ แล้วก็ตัว Opto เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเปิดประตูกดแล้วขึ้น DC นะ ถ้าเปิดประตูแล้วกดแล้วขึ้น DC นะครับ คือตัวสายลาย มีปัญหา นะครับ ตัว Opto ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวผมจะลองไม่ใช่จะบอก จะลองให้ดู ถ้า Opto เสียนะครับ มันจะเป็นยังไงนะ คือเปิดประตูเหมือนกัน สายลาย สายลายต่อไว้ ก็ได้ถอดออกก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย มันก็ยังขึ้น DC เหมือนเดิมนะ ถ้าสายลายเสียนะ จะถอดออกหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วเปิดประตูแล้วกด play เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังช่วงท้ายอีกทีหนึ่งจะงงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย นะพูดวนวกไปวนมานะครับ โดนด่าอีกนะครับ นี่นะตัว opto อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมถอด opto ออกเลยนะครับ สมมติว่าตัว opto เสียนะ เจ้าบอร์ดตัวนี้ก็คือผมซ่อมใน อาการตัว opto เสียนั่นแหละนะครับ ก็เลย แนะนำ trick การเช็ค ว่า opto เสียหรือว่าสายลายเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าสายลายมีปัญหาแล้วมาเปลี่ยน opto นะครับ มันไม่หายนะ opto ออกไปนะครับ สมมติว่า opto เสียนะครับ เอาสายลายไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ เสียบปลั๊กเนาะ แล้วก็ ตัวสวิตช์ประตูผมลอยไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค สตาร์ทเครื่องนะครับ ผมกด play เลยนะ เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ เช็คน้ำ ไม่ใช่ทำงาน เครื่องรันกดปุ่มได้ปกตินะครับ เช็คน้ำปกติ เวลาขึ้นปกตินะครับ แต่ไฟไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าผมถอดสายลายไอ้สายประตูออกแล้วนะครับ สวิตช์ประตูเนี่ยเปิด สมมุติว่าผมเปิดประตูไว้แล้วนะครับ ตอนนี้คือ มันไม่ขึ้น DC นะครับ มันไม่ขึ้น DC นะครับ ถ้าแบบนี้ opto เสียนะครับ หรือว่า เส้น ลายเส้นลายปริ้นนะครับ ลายไฟต่างๆนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับ opto นะครับ หรือว่า ตัวรีเลย์เสียก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่รีเลย์เสียนี่ก็ ตัวเส้นลายก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็จะแยกยากหน่อย นะครับ ก็ เดี๋ยว อีกทีหนึ่งเนาะ ถ้า opto เสีย เปิดประตูแล้วกดสตาร์ทนะครับ เวลาจะขึ้นปกติ ระดับน้ำจะขึ้น สูงสุด นะครับ เวลาจะขึ้นปกติระดับน้ำ จะขึ้นสูงสุด นะครับ แสดงว่าระบบ opto มีปัญหานะครับ ทีนี้นะครับ ถ้า opto ไม่มีปัญหาไม่เสีย นะครับ แต่ว่า เวลากดสตาร์ทมาเนี่ย มันจะขึ้นเป็น DC นะครับ ต้องเปิดประตูด้วยนะ จะขึ้นเป็น DC นะครับ ขึ้นเป็น DC อาการตอนนี้ก็คือ อาการที่มันโชว์ลักษณะเหมือนกันคือ มอเตอร์ไม่หมุน น้ำไม่เข้าเดนไม่ปล่อยน้ำทิ้งปั่นแห้งไม่ได้ซักไม่ได้เลย นะครับ ก็จะแยกประมาณนี้เนาะ ว่า opto เสีย ระบบ opto ตัว opto เสียหรือว่า สายลายมีปัญหาไฟไม่ออกนะครับ อันนี้คือการแยกเบื้องต้นนะสำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ถ้าเป็นช่างก็คือวัดไฟไปก็จบนะครับ <laughs> เส้นลายไฟออกไหมก็คือใช้มิเตอร์วัดก็จบนะครับว่ามันเสียไม่เสียนะครับ ก็สำหรับFC หรือว่า คนใช้งานทั่วไป นะครับพ่อบ้าน หรือว่าช่างมือใหม่นะครับ หรือว่าช่างไม่มี ลืมเอามิเตอร์ไปอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็แยกอาการไปว่าตัว opto มีปัญหาหรือว่าระบบไลน์มีปัญหานะครับ ก็จะได้ สรุปงาน นะครับ ว่า บอร์ดเสียหรือว่า บอร์ดไม่เสียนะครับ โอเคครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มัน จะงงไหม <laughs> มันเหมือนว่าพูดไปวกไปวนมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ฟังพยายามจับใจความนะครับ ก็ยังไงก็อย่าด่าผม <laughs> ก็จะมีหลายท่านที่ว่า ฟังไม่เข้าใจนะครับ บางท่านเขาก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับ เขาก็ต้องการแบบสรุปแบบโป๊ะๆไปเลยตรงนี้เสียไม่ต้องการคำอธิบายว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ ว่าสรุปว่าตรงไหนเสีย นะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะสอนแนวเป็นช่างไปเนาะว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วก็ ปัญหา ที่ตามมามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ต้องแก้ไขยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเจอบ่อยๆเลยตัว บอร์ด samsung ตัวเนี้ยปัญหาเยอะมากเลย ไม่ใช่ปัญหาเยอะมาก ปัญหาบ่อยมาก ก็ตัวเดิมๆนั่นแหละนะครับ จะเสียคนใช้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าคนใช้เยอะหรือเปล่าก็เลยเจอเสียเยอะนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ